ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จากประเด็นที่นายแพทย์วรวิทย์ ตันติวัฒนทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตากให้สัมภาษณ์ ดราม่าโรงพยาบาลไทยรักษาคนต่างด้าวจนขาดทุน โดยระบุว่าคนคลอดลูกหน้าห้องฉุกเฉิน จะให้ผมดูบัตรประชาชนเขาหรือ ให้เขามาคลอดที่โรงพยาบาลแล้วตายตรงนั้น มันเป็นไปไม่ได้ การแพทย์การสาธารณสุข มันเป็นมนุษยธรรม เราต้องช่วยคน เรื่องนี้ด้านพิธีกรดังอั๋นภูวนาทก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นกันว่า ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะครับ มันเข้าใจยากตรงไหน ทำไมต้องทำทุกเรื่องให้เป็นการเมืองวะครับ เมื่อชีวิตคนเท่านั้น และเมื่อจะมีปัญหาอะไรกันมากมายประเทศเรามีทุกข์ภัยเมื่อไหร่ ใครไม่บริจาคเสียงดัง ยังมีคนบางประเภทตามมาด่าว่าใจแคบ แต่เรื่องแบบนี้กลับไม่ใจกว้างตามสมควร นี่หรือเมืองพุทธ เป็นกำลังใจให้คนทำดี และแผ่ส่วนบุญให้กับคนที่เอาแต่เท้าราน้ำครับ ไม่ได้บอกระบบสมบูรณ์ช่วยกันดูช่วยกันแค่ เจตนาบางคนอาจออกมาตะโกนพูด นั่นมันชวนเอ๊ะจัง จากโพสต์ดังกล่าวของพิธีกรมีชาวเน็ตเข้ามาถกเถียงเสียงแตกกันนะคะ เช่นบางคนบอกว่าต่างด้าวเยอะมาก เยอะจนมีร้านอาหารของต่างด้าว ลูกต่างด้าวเยอะมากด้วย คนต่างด้าวท้องเก่งมากๆด้วย เจอสิบคนท้องไปแล้วห้าคน สามคนกระเตงลูกอ่อน หมอโรงพยาบาลคือปลายเหตุอะ แต่ระบบกับการที่เขาเข้ามาได้ต่างหากที่ต้องแก้ไข เอาเข้าระบบทำวีซ่าได้เงินมาตรงนั้นก็ดีค่ะ บังคับจ่ายประกันอะไรก็ว่าไป ไม่ใช่อยู่ๆเดินมาคลอดกันแบบนี้ แค่เหตุการณ์นี้เฉพาะหน้า แต่มันเป็นแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้ค่ะ ต้องจัดเตรียมระบบรับรอง ประเด็นก็คือเขาเข้ามาโดยไม่ถูกกฎหมายได้อย่างไรก่อนคะ ถ้าเขาเข้ามาไม่ได้คงไม่เกิดเรื่องมาคลอดหน้าห้องฉุกเฉินได้หรอกค่ะ อยากให้คุณอ่านลองปลอมตัวไปใช้บริการสิทธิ์สามสิบบาทจะได้เข้าใจว่าระบบเป็นยังไงค่ะ แต่นี่เป็นสาเหตุให้หมอไทยลาออกจากระบบมหาศาลนะคะ เพราะว่ามนุษยธรรมจะทำให้หมอไทยตายก่อนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ